นั้นคุณน่าจะต้องต่ออีกหลายคิวอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
โอ้โหสวยซะด้วยสิ
โอ้โห โคตรบัง
เนาะเกิดมาสวยซะด้วย
เนี่ย มีประมาณสี่ห้าคิวได้อยู่นะคะ
ใช่เหรอครับ มีใครบ้างครับ
จริงค่ะ
น้องปุ๊กน้องวาย
ให้บอกเป็นชื่อเหรอคะ
ใช่ครับ
ชื่อก็คนแรกค่ะเป็นนายกเมืองนี้ค่ะชื่อเต้าครีม
ผู้หญิงไม่ใช่หรือ
ใครนะครับ
ใช่แต่เขาเป็นแฟนคนแรก
ก็ผมจะจีบนักข่าวครับ
ค่ะนั้นคุณโซโมก็ต้องต่อคิวอีกห้าคิว
ไม่ต่อได้ไหมครับ
นั้นคุณต้องเป็นคิวที่หกนะคะน่ะถ้างั้นน่ะ
ผมขอรัดคิวได้ไหมมีบัตรรัดคิวไหมไม่เราเจอกันเราเจอกันตั้งนานแล้วนะครับทำไมผมอยู่คิวที่หกอ่ะ
ไม่มีเลยอะดิคะ อ้าวก็คุณไม่ได้ต่อคิวก่อนตั้งแต่แรกอะคุณก็ต้องอยู่คิวที่หกดิ
ก็ผมอยากอยู่คิวแรกอยากเป็นคนแรกของคุณนะครับได้ไหม
โหแต่มันไม่มีบัตรลัดคิวอะดิคะเนี่ยถ้าเกิดคนอื่นเขารู้ว่าเจนให้คุณแซงคิวเขาจะมองเจนไม่ดีนะคะเจนเป็นคนดีซะด้วยดิคะเนี่ย
ใช่เหรอครับ
มีคนฟึดฟัดแล้วนะมีคนฟึดฟัดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
มีคนฟึดฟัดแล้วนะ
เนี่ยระหว่างที่คุณต่อคิวอะ
ยังไม่ได้พูดอะไร
คุณคุณแวะไปคิวอื่นก่อนดีไหมคะ
ไม่แวะครับผมรอคุณคนเดียว
อ่า เนี่ยแวะแวะคิวอื่นระหว่างรอก่อนก็ได้
หมดทั้งใจผมยกให้คุณไปหมดแล้วครับเจน
อ๋อเจนเข้าใจแล้ว
สิบสามเดือนแล้วจะติดตามไปตลอดน้องชาย
คุณทำเป็นพูดว่าให้คนหญิงหึงคุณเหรอคะ
มันไม่จำเป็นหรอกครับ
อ่า
ไม่ก็ผมเจอคุณก่อนเขาจริงๆนะเอาจริงๆอ่ะ
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
ไม่ครับผมรอคุณคนเดียวเอาจริงๆอ่ะถามตั้มได้เลย
ฮะ ใช่เหรอคะคุณตั้มคุณแจ็คกี้เขาชอบเจนเหรอคะ
จริงปะ
น่าเห็นไหมคุณตั้มยังไม่เห็นพูดอะไร
อ๋อเพราะว่าผมเพิ่งมาอยู่กับตั้มได้เดือนสองเดือนนะครับ
อ่า
เขาก็เลยยังไม่รู้เท่าไหร่อ่ะเอาจริงๆอ่ะเราเจอกันตั้งตั้งแต่ที่แฟมิเลียแล้วเนี่ยครับใช่ไหมล่ะ
อ่า แล้วไหนคุณบอกว่าคุณจะไม่ถอดหน้ากากหมีอะคะ เจนจำได้ว่าคุณเคยบอกว่าจะเปิด
อ๋อ ชนะมาแล้วครับชนะแล้วถอดเลย
จะเปิดหน้าจริงให้เจนเห็นคนเดียวไม่ใช่เหรอะคะแล้วทำไมคุณเปิดให้เขาเห็นกันทั้งเมืองเลยอะคะเนี่ยคุณผิดคำพูดเหรอคะ
ก็คุณเจนไม่อยู่อ่ะแล้วผมแบบต้องไปตัดผมตัดหนวดไง
อ่าคนก็เลยเห็นอย่างเงี้ยเหรอแล้วคุณก็เลยไม่ใส่อีกเลยเพราะว่าคุณจะมาหาสาวๆใหม่ในเมืองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมรอคุณคนเดียวเนี่ยเมื่อไหร่คุณจะรับผมเข้าไปแบบสักทีอะครับ ผม
ก็คนที่หกไง
เอาแล้วเขาจีบอะไรคุณบ้างอ่ะคนนั้นอ่ะ
ก็เขาก็ไม่ได้ให้อะไรมากหรอกค่ะ ก็แค่ให้ตังค์ให้รถให้หมดเลยค่ะ <laughs>
ผมไม่มีรถให้ไม่มีเงินให้แต่ผมพาคุณไปได้ทุกที่ คุณไม่ต้องจ่ายตังค์เลยสักบาท อย่างนี้โอเคไหม
โอ้โห แล้วทุกที่นี่มันคือที่ไหนบ้างคะ
จะไปที่ไหนครับเลือกเลยครับเดี๋ยวผมพาไป
เออ เจนอยากไปที่หนึ่งค่ะเกิดมาในชีวิตเจนยังไม่เคยไปเลยค่ะ
ไปไหนครับ
ไปดาวอังคารค่ะ
ไอ้ตั้มโทรหาน้าซ้ายพี่หน่อยดิได้ปะ
อ่าถูกแป๊บ
เดี๋ยว ขอภาษาจีนนะน้อง
มิสเตอร์แดเนียลบอกว่าไม่ว่างครับคุณเดวิดก็ไม่อยู่
<laughs> แล้วติดต่อสมพงษ์ได้ปะ สาขาไทยอ่ะ
ฮะ
สาขาไทยสาขาไทยเขาไอหกโมงตอนนี้ต้องไอ
<laughs>
ไปซื้อกับข้าวตอนเย็นอยู่
เฮ้ยแต่ว่ามีอีกที่หนึงที่ผมพาคุณไปได้ดาวอังคารได้เหมือนกันคุณไม่ต้องขึ้นยานเลยครับ
อ่าคือที่ไหนคะ
คุณแค่มาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมก็พอครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณแค่นั่งหายใจเข้าหายใจออกก็พอครับ คุณก็ได้ไปละ
หายใจเข้าพูดหายใจออกโท
อ๋อ ก็คือคุณจะชวนเจนไปนั่งสมาธิกันใช่ไหมคะ
<laughs>
แล้วพอเราตรัสรู้เราก็จะได้ขึ้นสวรรค์เนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ อาจจะมีควันอะไรหลงๆเข้าไปหน่อยนะครับคุณก็ต้องแบบหายใจเข้าหายใจออกไงมันก็ต้องอาจจะไปดาวอังคารได้ช้าหน่อยแต่ว่าได้ชัวร์ครับยังไงก็เหลืองร้อยครับ
อ๋อ ควันธูปอย่างเงี้ยเหรอคะเราจะต้องจุดธูปเพื่อบูชาพระก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าเราต้องไหว้พงไหว้พระก่อนไงครับใช่ไหมล่ะ
อ
แล้วก็นั่งสมาธิแล้วถอดจิตไปไงครับเราไม่ต้องขึ้นยานหรอกถอดจิตไปก็พอ
ื ม อุ๊ยนี่คุณซกมกก็เป็นคนธรรมะธัมโมเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยว วันก่อนเพิ่งไปทอดกฐินมาครับ
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห
ได้เยอะไหมคะ
กรอบจัดเลยครับ
กรอบนี่คือเอ่อข้าวเกรียบที่เขาทอดในงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับอร่อยมากเลยมีน้ำจิ้มด้วยหวานเจี๊ยบเลยอะไรครับเนี่ย
<laughs>
แล้วคุณไม่ทำบุญบ้างเหรอครับเขาบอกว่าทำบุญจะขึ้นสวรรค์นะ
ใช่เหรอคะ งั้นคุณกระเป๋าอะไรคะ
แปดสามเก้าครับเอ้ยแปดเก้าสามครับ อุ้ย <laughs> อย่านะอย่านะฮะอย่าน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 ะ อย่านะ